ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพุธที่ 6 กรกฎาคม พศ 2565 มีปล่อย 1 คันนะครับ ของคุณน้อง กวินธิดานาสินสอน FC จากอำเภอลำปลายมาศนั่นเองเรียกน้องได้ไหมอายุห่างกันประมาณ 20 ปี <laughs> เดี๋ยวลูกค้ามารับรถเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วก็มีปัญหาเรื่องไมค์นิดหน่อยนะครับไอ้ไมค์ Saramonic ปกติมันจะมีเป็นคู่ใช่ไหมแล้วทีนี้เวลาที่เราจะชาร์จเราใส่ในเคสมันก็จะชาร์จตัวไมค์ให้ แต่นี้ไอ้ตัวเคสที่ชาร์จเนี่ยมันน่าจะดึงไฟจากไมค์ออกมั้ง <laughs> ตอนเช้ามาแบตหมดหมดเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูรถเรากันดีกว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากๆ จัดอยู่ในกลุ่มตัวท็อปมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกมีเครื่อง 3.0 ให้เลือกเป็นรุ่นไหนกันไปดูกัน ครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยคันนี้จะเป็นของ FC จากอำเภอลำปลายมาศนั่นเอง เป็นของน้องกวินธิดานาสินสอนนะครับอายุอย่างน้อยร้อยล้านนะหาเงินหลายทางมากๆเลย สมกับเป็นวัยรุ่นสร้างตัวจริงๆ โดยรถรุ่นที่น้องกวินธิดาเลือกใช้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Cab4 Hilander 1.9 เกรด ZP สีขาวมุกโดโรไมต์ราคา 982,000 บาท แต่ว่าน้องจองไว้ยังได้ราคาเดิมนะครับคือ 972,000 บาท ใครเลือกใช้รุ่น ZP นะครับจะได้ไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED มีหลอด LED มาให้นะครับสำหรับส่องสว่าง แล้วก็มีเจ้าตัวไฟ Daylight มาให้นะครับเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนะตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับแล้วก็กันชนด้านหน้าเผื่อใครอยากเท่แบบ X Series นะก็สามารถใส่ชุดสเกิร์ตเพิ่มได้นั่นเอง รุ่น ZP นะครับกระจังหน้าของเขาจะมาพร้อมกับกระจังหน้าสี two-tone เป็นโครเมียม แล้วก็โลโก้ของ Isuzu ก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเอง ระบบความปลอดภัยนะครับตัวนี้จัดมาเต็มจัดหนักมากๆ ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัย 3.5 ที่นั่งนะครับแล้วก็จะมีตัวระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชัน มันก็มีมาให้ลงทางลาดชันด้วยนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเกียร์ธรรมดามันก็ไม่ใช่ปัญหาที่เวลาเจอทางลาดชันออกตัวหรือว่าลงอย่างนี้นะครับระบบพวกนี้ช่วยได้มากเลยทีเดียว ตัวยางนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวยาง Bridgestone เบอร์ยาง 265 60 18 เป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในอันนี้ยังไม่ได้ลงแว็กยางนะเดี๋ยวจะแว็กให้เงาเดี๋ยวถ่ายให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัว Max ตัวนี้นะครับจะเป็น Max ตัวเดียวกับเจ้าตัวเกรด M ใช้นะเรียกได้ว่าเป็น Max 18 ปัดเงาเนี่ยลายสปอร์ตใครเจอใครก็อยากได้นะครับรุ่นอื่นอยากได้ Max ตัวนี้ไปครอบครองมากๆเลยทีเดียว กันสะเทือนด้านหน้านะครับตัวนี้มันจะเป็น coil spring มาพร้อมกับวงเลี้ยวที่แคบมากเพียงแค่ 6.1 เมตรเท่านั้นเอง บันไดข้างกับเท่แบบลงตัวมากๆมีมาให้ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะเขามีมาให้จากโรงงานเลยรุ่นนี้นะครับจะมีไฟเลี้ยวแบบ LED แล้วก็กระจกมองข้างตัวนี้สามารถ ปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้าได้สัญลักษณ์ของความเป็น Highlander นะครับก็คือขับเคลื่อน2ล้อยกสูงเขาจะมาพร้อมกับโลโก้ที่เป็นสีโครเมียมนั่นเองใบปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับตัวนี้ปัดได้สะอาดแล้วก็เรียบหมดจดมากๆเลยทีเดียวตัวนี้จะมาพร้อมกับเสาอากาศที่มีขนาดที่สั้นลงนะครับแต่เรื่องการรับสัญญาณเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเขารับสัญญาณได้ชัดมากๆกันสาดนะครับจัดการให้เรียบร้อยนี่ แล้วก็เมื่อวานใครดู X Series ไปใช่ไหมเขามีสัญญาณการขโมยมาให้เจ้าตัว ZP มันก็มีเหมือนกันตัวมือจับนะครับมันจะเป็นโครเมียมแล้วก็มีสวิตช์ที่สามารถกดเปิดประตูได้จากตรงนี้จะลองมือเปิดจัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการติดตั้งกระบะ liner ให้กับลูกค้าเรียบร้อยอันนี้ก็คือพร้อมไปใช้งานเลยนะเรียกได้ว่าออกปุ๊บพร้อมใช้งานปั๊บแล้วก็ใครนะครับที่เลือกออกรถกับหัวล้านนะก็จะได้สติ๊กเกอร์ไปด้วยนะเอาไม่เอาก็ให้นะครับแล้วทีนี้นะครับก็จะมีในส่วนของไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมาให้ด้วยนะสำหรับเกรด ZP ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็มีมาให้นะครับเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยคือเวลาเราเบรกนะครับด้วยไฟเบรกที่มันอยู่สูงมันทำให้คนอื่นเห็นเราแต่ไกลนั่นเองแล้วก็ตัวล้อด้านหลังนะครับมันก็จะเหมือนแม็กซ์ด้านหน้านั่นแหละเพราะมันมาจากโรงงานถูกไหมแต่ว่ามันแตกต่างกันที่เจ้าตัวระบบเบรกนะครับตัวนี้ด้านหลังมันจะเป็นเจ้าตัวดรัมเบรกนะครับเวลาที่เราบรรทุกหนักๆเนี่ยช่วยให้มันหยุดได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความปลอดภัยนั่นเองตัวเชสซีมีขนาดที่ใหญ่นะครับบรรทุกได้มากแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนั่นเองตัวช่วงล่างของเขาเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันเผื่อหลายๆท่านจะยังไม่เห็นแต่ถ้าใครดูคลิปทุกวันก็เห็นทุกวันนั่นแหละถ่ายมันทุกวันนะเนาะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบการสะเทือนที่เป็นแหนบนะครับตำแหน่งการวางแหนบเนี่ยมันจะวางอยู่บนเพลามันทำให้ตัวรถสูงขึ้นนะครับก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองมันเป็นขับเคลื่อน2ล้อแล้วแกจะไปลุยทำไมวะก็จะประมาณนี้หลายๆท่านสงสัยนะ ตัวแหนบด้านบนสุดนะครับมันจะมีขนาดที่ยาวสุดเพราะว่ามัน ให้ความนิ่มนวลเวลาที่วิ่งรถเปล่าแล้วมันมีตัวนี้เห็นกระบอกตัวนี้ไหมครับเนี่ยกระบอกตัวนี้มันจะเป็นเจ้าตัวโช้คอัพแก๊สนะมันให้ความนุ่มนวลและหนึบมากๆนั่นเองตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัว ไฟเบรกที่มี LED ไฟเบรกแบบ LED มันอยู่ฝั่งนี้นี่มันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ด้านข้างมันจะมีการรมดำมาให้ถ่ายตัวนี้แต่ไปพูดถึงหลอด LED เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยนะครับมาพร้อมกับไฟท้ายที่มีการรมดำมาให้แล้วก็ไฟเบรกไฟท้ายเป็น LED นะครับสัญลักษณ์ของความเป็น ZP ก็มีมาให้เป็นตัวหนังสือโครเมียมรุ่นนี้นะครับ ZP ไม่ต้องซื้อกันชนท้ายเพิ่มเขามีกันชนท้ายแบบเข้าชุดมาให้เรียกได้ว่าจ่ายเพียงแค่ราคา 982,000 บาทได้ครบจบแบบนี้เลยตัวนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับมือจับที่เป็นโครเมียมนะแล้วก็จะมีเจ้าตัวกล้องมองหลังมันทำงานคู่กับหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะโอ้โหเรียกได้ว่าเห็นชัดเจนมากๆเวลาที่เราถอยหลังนะไทยถอยชนเนี่ยโหแสดงว่าหลับตาขับแล้วนะครับเพราะหน้าจอมันใหญ่มากๆเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนแต่ว่าเดี๋ยวพอถ่ายเสร็จนะครับจะมีการทำความสะอาดเพิ่มเติมนะ ไปแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาพวกเราเข้าไปดูข้างในกันเมื่อวานเอาคลิปภายใน V-Cross ลง TikTok นะมีคนเข้ามาดูเยอะแยะเลยชาว TikTok นี่ก็แปลกเหมือนกันนะไม่เหมือนเราคลิปไหนไม่ลงแบบมั่วๆซั่วๆอะไรเงี้ยแบบไม่รู้เรื่องชอบดูจริงๆแต่ว่าคลิปไหนดูเป็นเรื่องเป็นราวเขาไม่ดูเว้ย <laughs> เอามาคลิปนี้สำหรับชาว YouTube นะครับก็คันนี้นะครับภายในของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นเอาเริ่มตอนนี้พี่ต่ายถ่ายให้ดูมันจะเป็นเจ้าตัวแผงประตูที่อยู่ด้านหลังสุดนะครับก็ออกแบบให้มีความกว้างนะครับเปิดปิดเข้าออกได้สะดวกแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานหรูหราด้วยการบุนุ่มเข้ามาให้สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามันจะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมาให้รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับลำโพงที่มีขนาดใหญ่มากๆถึง4ตัวด้านข้างประตูนะแล้วก็มีตัวเล็กอีก2ตัวด้านหน้าแล้วก็ข้างบนหลังคานั่นเองมันให้เสียงที่สมจังมากๆโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แตนเนี่ย เฮ้ยไปที่อื่นเลย รองเท้าตบเลย เฮ้ย โอ้ เปลี่ยนกันจริงๆเอามาต่อนะครับ มันเข้าไปในรถละก็ที่นั่งของผู้โดยสารที่อยู่ตอนท้ายนะครับก็มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับมันนั่งได้เหมือนรถเก๋งที่มีขนาดใหญ่เลยแล้วมีหนำซ้ำนะมันยังหรูหราอีกด้วยนะครับมาพร้อมกับเบาะหนังนะลายสปอร์ตใหม่ของปี 2022 หมอนรองศีรษะนะครับมันมีให้ครบทั้ง3ที่นั่งเลยเข็มขัดนิรภัยมันก็มีครบ3ที่นั่งเหมือนกันนะด้านบนของเขานะครับมันก็จะเป็นผ้าบุหลังคาตัวนี้มันจะเป็นสีเทาแล้วก็มีลำโพง surround sound ตัวนี้ให้เสียงที่สมจริงเพิ่มขึ้นอีกนะไฟส่องสว่างมันมีตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าด้วยนั่นเองโอ้โหเรียกได้ว่าสว่างทั่วห้องโดยสารเลยทีเดียวรุ่นนี้นะครับ มันจะมีตัวตะขอเกี่ยวสัมภาระนะมันรับน้ำหนักสูงสุดได้ถึง4กิโลกรัมเลยทีเดียวแล้วก็พื้นห้องโดยสารของมันเนี่ยจะเป็นพรมสีดำนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกตัวอื่นนะมันก็จะเป็นเจ้าตัวแอร์ตัวนี้ถือว่าโอ้มันให้ความเย็นเพิ่มขึ้นผู้โดยสารด้านหน้าด้านหลังไม่ต้องเกี่ยงกันเฮ้ยไอ้ด้านหน้าแกเปิดแอร์หน่อยไอ้ด้านหน้าฉันหนาวไอ้ด้านหลังฉันร้อนอะไรเงี้ยตัวนี้จบเลยมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วยไม่ต้องแย่งกันอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะปูยางปูพื้นมาให้นะครับเพราะว่าคันนี้ก็ทำความสะอาดเบื้องต้นไปแล้วเมื่อวานฝนตกนั่นเองแผงประตูด้านหน้านะครับเช่นเคยแหละมันหรูหรามากๆมีการบุนุ่มมาให้สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าเป็นสีดำเงาฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยมันพิเศษมากเลยมันสามารถคุมได้ทุกบานเลยนะที่อยู่กับมันเนี่ยแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะคู่หน้าเอาให้ดูก่อนเบาะคู่หน้ามันเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับเบาะหนังแล้วก็มีเทคโนโลยี Coolmax ลดความร้อนด้วยนี่แล้วอันนี้นะครับมันจะเป็นในส่วนของ ที่ปรับนะครับตัวนี้มันปรับไฟฟ้าได้มากถึง8ทิศทางนะครับเก้าอี้ฝั่งผู้ขับขี่นะที่นั่งไหมเก้าอี้บันนอกบันนอกยิงเรียกนี่สูงต่ำสามารถปรับจากตัวนี้ได้หมดเลยแล้วก็เบาะของมันเนี่ยนุ่มมากๆนะครับมีเทคโนโลยี Coolmax แล้วก็เขาจะมีปีกด้านข้างขนาดใหญ่นะครับเวลาที่เราเข้าไปนั่งโอ้มันกระชับมากๆน่านั่งจริงๆพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยสปอร์ต3ก้านแบบ multifunction มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับโทษทีตรงนี้มันจะเป็นเจ้า Cruise Control ควบคุมความเร็วส่วนด้านซ้ายนะครับควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะข้อดีของการมีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะครับคือเราไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนนั่นเองมันเป็นตัวช่วยเพิ่มความปลอดภัย ด้านบนนะครับมันจะเป็นเจ้าตัวบริเวณคอนโซลของเขาตัวนี้นี่ที่เราเห็นนะครับมันจะมีบุนุ่มนะนี่จับดูมันจะนุ่มเราก็จะเดินด้วยด้ายสีเทาอุ้ยมือหรือเท้าเนี่ย <laughs> นะครับเดินด้วยด้ายสีเทาตลอดแนวเลยแล้วก็เรียกว่าเวลาดูโดยรวมเนี่ยเจ้าตัวบริเวณด้านหน้าเขามันดูมีมิติมากๆเลยทีเดียวหน้าจอขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับมาพร้อมกล้องมองหลังนั่นเองรองรับพวกสมาร์ทโฟนได้หมดเลยนะ Android ตระกูล Android ตระกูล iOS นี่ก็รับได้แอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะมีฮีตเตอร์ด้วยที่ชอบเนี่ยแล้วตัวนี้นะครับนี่ มันจะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะบริเวณเกียร์ของมันฐานเนี่ยมันจะเป็นสีดำเงานะครับโอ้เรียกได้ว่ามันดูภูมิฐานดีจริงๆเลยทีเดียวเอาดูดีกว่านะดูภูมิฐานมันจะดูแก่ไป <laughs> กระปุกเกียร์นะครับออกแบบให้สปอร์ตมีความสั้นกระชับเข้าเกียร์ง่ายนั่นเองกุญแจของเจ้าตัว ZP นะครับมันเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เขาเรียกว่ากุญแจอัจฉริยะนะเวลาที่เราจะสตาร์ทเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็กดตัวนี้1ครั้งมันก็สตาร์ทได้แล้วส่วนวิธีการยกกระจกมันก็จะเหมือนกับเจ้าตัว X Series Speed นั่นแหละเหมือนกันตัว M ก็ทำเหมือนกันรุ่นไหนที่ใช้กุญแจอัจฉริยะทำเหมือนกันหมดเลยอันนี้นะครับเราไปดูเครื่องยนต์เนี่ยมันมีเครื่องยนต์ให้เลือกถึง2ตัวนะเครื่องยนต์ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็น 1.9 เครื่องยนต์ที่เป็นตัวที่2มันจะเป็น 3.0 นะครับทรงพลังมากๆแต่ว่าการใช้งานมันก็แตกต่างกันไปสำหรับใครที่อยากได้ความประหยัดนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีจะเป็นตัวนี้เลยนี่ตัวนี้เลยไอ้ตัว 3,000 อัตราเร่งมันดีกว่านะพูดตรงๆเลยละกันนะครับตัวนี้ 1,900 ซีซี 350 นิวตันเมตร 150 แรงม้ามีเทอร์โบขนาดใหญ่นะครับก็เรียกว่าหอยเบลเลอร์บลาเลยทีเดียวเวลาที่เราเร่งนะครับเจ้าหอยตัวนี้มันจะทำหน้าที่ในการเพิ่มแรงม้าแรงบิดโอ้มาเร็วๆมาเร็วๆเขาจะไปแล้วอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แหละแล้วก็รุ่นนี้นะครับนอกจากมันประหยัดน้ำมันมันยังประหยัดภาษีอีกด้วยภาษีของ4ประตู 1.9 เพียงแค่ 2,495 บาทนะที่รีบพูดรีบจบนะครับเดี๋ยวจะรีบไปแล้วเพราะมัน7โมงเดี๋ยวจะเอารถไปเตรียมต่อนะครับขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้เราไม่ได้ยินเสียงหมากัดกันเฮ้ไปเถอะ <laughs>